สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มารายงานตัวครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ได้ข่าวนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ดึกเลย <laughs> เเห็นในช่องของดีเจหนึ่งนะครับบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง ก็มาดูในเพจก็มีการเปลี่ยนแปลงแจ้งการเปลี่ยนแปลงนะครับวันเปิดวงจากวันนี้นะครับจากวันที่สามสิบ กันยายนเป็นวันที่หนึ่งตุลาคม นะเป็นวันที่หนึ่งตุลาคม ก็เลื่อนไปอีกหนึ่งวันฟ้าฝนนะครับเรื่องสิ่งที่เรา เรียกว่า นอกการควบคุมนะครับเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะก็คือเรื่องนี่แหละ เรื่อง ดินฟ้าอากาศนะครับลมฟ้าอากาศ ก็มันเป็นเรื่องที่จำเป็น ก็เห็นการเตรียมพร้อมก็เตรียมมาตลอดเลยครับหลังจากวันที่ยี่สิบสี่มายี่สิบห้ามาเนี่ยฝนตกมาตลอด แม้แต่เวลาจะซ้อมก็ไม่มี ซ้อมก็ไม่ได้ นะครับก็เมื่อคืนนี้ก็พยายามที่จะซ้อมบนเวทีก็ซ้อมจนกระทั่งยันสว่างแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าฝนมันก็ลงทั้งคืนลงทั้งวันนะครับ ฟ้าเปิดแป๊บเดียวก็ตกมาตรงนี้ก็น่าสงสารน่าเห็นใจนะครับ ก็มันก็จะมีการมีการเปลี่ยนแปลงทีนี้ก็จะมีผลต่อ เอฟ ซี ที่วางแผนไว้นะครับว่าจะมาวันเสาร์ มามาร่วมนะครับให้กำลังใจวันเสาร์นะครับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะ ก็จะมีปัญหาหน่อยนะครับ แต่ว่าใน อี พี กลุ่มปิดนะก็ยังเหมือนเดิม ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าอยู่บ้านอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหา ฉะนั้นก็ก็คงจะเข้าใจนะครับ เอฟ ซี ก็คงเข้าใจนะครับ ก็เหตุการณ์ต่างๆไม่มีใครที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น ก็ในเมื่อมันเกิดนะครับเราก็ต้อง รู้ถึงเหตุและผลนะครับทางวงก็อยากจะเปิดมากอยากจะแสดงมากศิลปินทุกคนก็พร้อมนะครับทุ่มเททุกคน นะครับ เอา <coughs> ขอไป <coughs> นะทุกคนก็พร้อมบุคลากรพร้อมนะครับ แต่ว่ามันจำเป็น อากาศเปลี่ยนแปลงขนาดอยู่บ้านก็ยังเป็นหวัดเลย <laughs> ก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเลื่อนไปอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ก็ดูวันที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันแสดงได้ก็ยังดีนะ ถ้ามันฟ้าฝนไม่เป็นใจอีกก็คงจะมีกลุ่มปิด อันนี้น้องก็ต้องมีกลุ่มปิด ถ้าแต่ยังไงก็อยากเปิด ทางวงก็อยากเปิดเพราะอยากเช็คความพร้อมทุกระบบ พวกเราในฐานะ เอฟ ซี นะครับก็ เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วย เอาใจช่วยภาวนาร่วมกันนะ ก็ดินฟ้าอากาศมันไม่ปกตินะมัน มันจะมาก็มามันจะไปก็ไป <laughs> เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เลื่อนได้นะครับพวกเรา เอฟ ซี ก็ไม่มีปัญหาก็จะมีปัญหาเฉพาะพวกที่ คอยที่จะโจมตีอยู่แล้วจ้องโจมตีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราห้ามไม่ได้ก็เหมือนกับห้ามฟ้าห้ามฝนมันห้ามไม่ได้ คนที่ไม่ชอบมันก็หาเรื่องที่โจมตีอยู่เสมอแหละ เห็นการซ้อมเมื่อคืนก็โอเค ก็น้องก็มีเวลายืดที่จะซ้อม เห็นญาติญาติที่มาจากฝั่งสปปลาวนะครับก็เมื่อเช้าเห็นไลฟ์อยู่นะครับช่อง บุญส่ง ห้องช่องบุญส่งที่มาด้วยนะครับคณะก็ไลฟ์สดอยู่ก็ให้แม่ของน้อง คำล่าเป็นคนอ่านเอาอ่านได้นะอ่านภาษาไทยอ่านเม้นได้ ก็น่ารักนะครับไปอีกแบบหนึ่ง ก็อยู่บ้านน้องนะครับ ส่วนเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันนิดหน่อยนะครับคงแก้ได้นะไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า ทุกเรื่องนะครับแม้แต่ลิ้นกับฟันมันก็ยังกระทบกัน แต่ว่าก็ฝากไว้นะครับให้ใจเย็นๆให้ก่อนที่จะทำอะไรนะก่อนพูดเนี่ย เราเป็นเจ้านายคำพูด แต่เมื่อพูดแล้วเนี่ยคำพูดมันจะเป็นนายเราทันที ที่ผมเคยย้ำเสมอว่าป้องกันน่ะดีกว่าแก้ แก้เนี่ยมันจะเสียเวลานะเสียเวลา ก็ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องการป้องกันได้นะดีที่สุดนะการระมัดระวังป้องกันไม่ให้มันเกิด ดีที่สุดแต่ถ้าหากว่ามันเกิดแล้วเนี่ยทำไงมันเกิดแล้วก็ต้องแก้แก้ ทุกอย่างมันพลาดได้ในชีวิตคนนะ ในเส้นทางการเดินทางของชีวิตเนี่ยมันผิดพลาดได้ นะก็ ฝากนะครับฝากด้วยความหวังดีมาถึงน้องเป็ดน้อยด้วย นะครับต่อไปก็ถือเป็นบทเรียน ถือเป็นบทเรียนถ้ามันก้าวพลาด คือก่อนพูดนะเราเป็นนายพูดนายคำพูดแต่เวลาหลังจากพูดแล้วเนี่ยคำพูดจะกลายเป็นนายเราทันที พยายามทำความเข้าใจนะ มันไม่มีอะไรที่จะ เกินกว่าการทำความเข้าใจและให้ใจกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ ติดตามน้องมาก็ให้กำลังใจน้องกันตลอดนะครับ ด้วยความหวังดีก็พยายามที่จะชี้ที่จะเตือนกัน ทางวงก็พยายามเต็มที่นะครับเรื่องการเปิดวง ศิลปินทุกคนก็พยายามคึกคืนนะครับทั้งแดนเซอร์ทั้ง ศิลปินก็เมื่อคืนได้ซ้อมกันโอ้นักดนตรีก็สู้ฝนมากฝนตกทั้งคืน เห็นช่องคุณสุและทำคลิป คุณสุพยาดี แม่สุนิสาแม่ฮักของน้องกำไรคนหนึ่ง ก็ติดตามก็เห็นความเคลื่อนไหวจากช่องแม่สุมากขึ้นนะครับทุกวันนี้ นะครับได้ข่าวว่าน้องภูมิไม่สบายนี่แหละก็เลยฝากด้วยนะครับ ยังไงก็ให้น้องหายไวๆนะครับจะได้ มาทำงานร่วมกันไวๆ <laughs> จะได้มีความสุขนะครับการทำงานทุกคนนะ การทำงานก็จะมีความสุขถ้าเราได้ทำงานที่เราชอบนะ ก็ขอให้น้องหายไวๆศิลปินทุกคนนะครับขอให้ แข็งแรงนะครับถึงวันที่หนึ่งขอให้ขึ้นเวทีได้เลย แล้วก็ภาวนาให้ฝนมันหายไป <laughs> ให้พายุหอบฝนหนีจากภาคอีสานสักที นะไปลงทะเลหรือว่าไปลงที่เมืองไหนที่มันฝนยังไม่ตก บางบางจังหวัดก็ยังแรงอยู่นะครับ บางจังหวัดก็ยังแรงอยู่ไปตกทางโน้นนะครับทางภาคอีสานเดี๋ยวนี้มันโอ้น้ำมันเหลือแล้วครับเหลือใช้แล้ว <laughs> เออ เออก็พวกเราคงเข้าใจนะครับ เอฟ ซี พวกเราทุกคนยังไงก็ส่งใจไปให้เพชรลำเพลิน ส่งใจให้กำลังใจผู้บริหารนะครับผู้บริหารวง ทั้งคุณพรทั้งผู้ใหญ่สายจ๊วดนะครับ นะครับก็ ยังไงก็สู้ๆนะครับ นะเรื่องต้องชมนะครับเรื่องฉากเรื่องเวที แล้วก็การเตรียมเวทีของช่างสุขและทีมงานเนี่ยของคอนวอยคอนวอยเนี่ยโอ้สุดยอดครับ เมื่อเช้าก็ตั้งแต่เช้านะครับแก้ไขสำรวจดูข้อบกพร่องเรื่องสลิงเรื่องลอกสลิงเรื่อง safety first แหละอยู่เรื่อยเป็นเป็น เป็นคตินะครับเป็นเรื่องที่เขาถือเป็น motto ของไอ้ช่างนะครับที่เขาถือเลยนะครับ safety first นะช่างสุขนี่มีคุณสมบัติเรื่องนี้เต็มเลยครับ นะเมื่อเช้าเนี่ยแกมาเช็คเรื่องลอกเรื่องสลิงเรื่องอะไรเนี่ย เพราะมันโดนฝนเนี่ยมันก็ต้องมีฝืดมีอะไรนะครับมีสนิมมีฝืด จากนั้นก็ต้องมีน้ำมันหล่อลื่นมีอะไรก็เตรียมนะเช็คดู อันนี้คือคนไม่ประมาทเป็นบุคลิกของช่าง ของช่างช่างที่มีความรับผิดชอบถือว่าเป็น ถือว่าเป็นบุญของวงเพชรลำเพลินนะครับมีบุคลากรที่ทรงคุณภาพ นะเห็นครูซอเห็นอาจารย์ซอเห็นครูดอนบนเวทีเนี่ย เอาเต็มที่เลยไม่ใช่ศิลปินศิลปินยังได้พักนะครับแต่ครูไม่ได้พักนะครับ นักดนตรีไม่ได้พักนะครับศิลปินยังมีเวลาพักนะ ทีมงานที่ไม่พักคือครูฝึกนะผู้กำกับเวทีนะครับอาจารย์นักดนตรี นะ ผู้บริหารเนี่ยก็หาเวลาที่จะพักผ่อนยากเพราะต้องดูตลอด ตรงนี้นะฉะนั้นค่าตัวของอาจารย์นักดนตรีจึงแพงค่าตัวของครูเนี่ยจึงแพง <laughs> แดนเซอร์ทำไมถึงได้ห้าร้อยทำไมอาจารย์นักดนตรีได้พันได้สองพันสามพันก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นความที่ คือทำงานมันต่างกันเนื้องานมันต่างกันความรับผิดชอบต่างกันนะครับอันนี้ก็ ทักทายกันรายงานกันคุยไปทุกเรื่องนะครับที่เรามองเห็นเพราะว่ามาเช้าๆนี้ก็ เอ่อมันเป็นเป็นเรื่องที่คุยกันทั่วไปนะครับแจ้งให้ทราบ แล้วก็วันนี้คงไลฟ์คงไม่ได้ไลฟ์นะครับก็มีภารกิจที่จะออกนอกพื้นที่นะครับ ก็คงไม่ได้ไลฟ์ก็คงไลฟ์ตอนเย็น นะครับตอนเย็นก็ค่อยพบกันนะครับตอนเที่ยงก็แจ้งให้ทราบว่าไม่ได้ไลฟ์นะครับวันนี้ งดการไลฟ์เพราะว่าออกนอกพื้นที่นะครับ ไวไฟไม่ดีนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ทำงานหรือพักผ่อนหรือเดินทางกลับบ้าน เดินทางไปไหนก็ตามนะครับขอให้มีความสุขนะปลอดภัย อย่าได้มีอะไรมารบกวนนะครับในสิ่งที่ท่านปรารถนาสมปรารถนาทุกอย่างกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมีความสุขนะครับ